นี่ครับ มันจะมีขนมปังกระเทียมและชีส ผมเพิ่งเห็นนะ ไม่รู้ว่าเป็นของใหม่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองเลย ไป จัดไป
นี่ครับขนมปังเนยกระเทียมและชีส อื้อหือ อู้ยหอมเนยกระเทียมและชีส อ่า เหมือนอันเก่าจะเป็นครีมชีสนะ เหมือนอันนี้จะเป็นชีสเลยนะครับ อันนี้ยังร้อนๆอยู่เลยครับ ผมเวฟมาจากบ้านลูกค้านะ อ่าอาศัยเข้ามาครับ สไลด์ออกมาโอ้โห <laughs> อาจจะรุนแรงไปหน่อยนะครับ รวมกันเลยอุ้ยร้อนๆ เออขออนุญาตใหญ่ๆหน่อย เฮ้ยแต่ดีนะ คือมันดูชุ่มฉ่ำนะครับ ไปครับ ขนมปังเนยและชีส เอ่อ ขออภัยครับ มันเป็นขนมปังกระเทียมและชีสไม่ใช่เนยนะ โอ้โห ขออภัยจริงๆนะครับ อ่า นี่เขาบอกว่าชีสยืด ขนมปังนุ่ม ฉ่ำเนยกระเทียม อืม ก็คล้ายๆกันครับ อืม อืม หอม เนยกระเทียม เหมือนที่เขาบอกนะครับ แล้วก็ กลิ่นกระเทียมเนี่ยชัดๆเลยแต่ยืดไหมก็ไม่ขนาดนั้นครับ เหมือนจะไม่ยืดนะ แต่หอมเครื่องกระเทียม อืม เค็มมันอ่อน หวานแต่ขนมปังนิดๆ ไม่ได้รสจัดมากครับ มันถึงขั้นออกจืดเลยนะครับเนี่ย ไปครับชิ้นที่สองดูหน้าครับ ดูหน้าขนมปัง ปังกระเทียมขออภัยนะครับสำหรับเรียกชื่อผิด มันไม่ยืด หนึบหนับดีนะ แต่ไม่ได้ยืด อืม ถือว่าใช้ได้ครับ ส่วนตัวผมว่ารสมันอ่อนไปนิดนึง มันอาจจะเป็นแบบวอร์มสำหรับคนที่ไม่ชอบรสจัดนะ วอร์มตอนเช้านะครับสำหรับผมอ่า ต้องเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ครับก็เป็นสินค้าที่เพิ่งเข้ามานะครับสำหรับ ขนมปังกระเทียมและชีสนะครับท่านใดสนใจสามารถไปตำกันได้นะครับ ทุกสาขา ไปครับ หมดไว้อะมีสามชิ้นเองไป อืม ทีเดียวจบ เต็มปากเต็มคำอยู่นะ <coughs>